ของฤดูการ ทำนานะครับ เราก็มีการบวงสรวงนะครับเพื่อที่จะขอฟ้าขอฝนให้ถูกต้องตามฤดูกาลนะครับ
ค่ะ ค่ะให้ถูกต้องตามฤดูกาล
ครับ นี่ครับทีมงาน
ขอบคุณทีมงานช่างเทียนขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับช่างเทียนอำเภอเดชอุดมด้วยค่ะ
งามบ่ครับ
อุ้ยงามหลาย
งามเลยครับงามหลาย
งามเลยผมผมต้องย่องเอาหลายๆในต้นเทียนบ้านผมเลย
เวลี่
อ๋อ
ครับ
เอา คนอำเภอเดชอุดมนะคะ
คนอำเภอเดชนะครับ
ครับผม
ไม่ใช่อำเภอเดชนะครับก็ต้องบอกว่าอำเภอเลด
อำเภอเดชอุดม
คนอำเภอเลดครับ
นะครับ
หยอกกันนะคะว่ากินปลาแดกปลาแหลกอื่นนะคะมีจริงไหมคะ
ผมยังไม่เห็นเลยครับ
อ๋อไม่ใช่กินหมดแล้วเหรอคะ
ขนาดก๋วยเตี๋ยวกบผมยังพอเห็นอยู่ครับ
ก็ถือว่าเป็นภาษาท้องถิ่นพื้นถิ่นนะคะของอำเภอเดชอุดมนะคะดอเด็กจะออกเสียงลอลิงลอลิงจะออกเสียงดอเด็กค่ะ
ใช่ครับ
คุณพอจะรู้ความหมาย